ถ่ายมุมนี้เลยเอา ว้าสามสี เอาแพนด้าเอามา นั่งแบบนายแบบแมวโอ้โห นั่งแบบนายแบบแมวโอ้โห เออปะทองโอ้โห โอ้โห เอ้ย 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 เอ้ยเอา นางแบบนายแบบแมว เอ้ยนางแบบนายแบบแมว โอ้ย อะไรพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆยามนอนแมว แมวหน่อยสินอนละจ้าราตรีสวัสดิ์ครับผม ฝันดีฝันดีเอ้ยราตรีสวัสดิ์ไอ้ส้มบอกราตรีสวัสดิ์แล้วส้ม ไอ้ส้มบอกราตรีสวัสดิ์ส้มนอนแล้วส้มนอนแล้วอ่ะ ส้มนอนแล้วอ่ะ อ้าวส้มนอนแล้วเหรอ มา เบิ่งเบิ่ง เบิ่งแมวนอนดีกว่า จัดไปสองคลิป เอาแพนด้า แพนด้า แพนด้า เอาผู้ใดอยู่ทางนี้เนี่ย ผู้ใดทางนี้เนี่ย เอาผู้ใดอยู่ทางนี้เนี่ย อุ้ย เอา ไม่ได้ถ่ายอันนี้ว่ะ โอ้ยนิ้งไปไหนอะ นิ้งไปไหนอะ โอ้ใครเล่นผมฉันนะอยู่ข้างหลังอะ ท้องหยิบ บีซี่โอ้โหเกลือนการบ้านเกลือนการละตู้เย็นเลยทีเดียว นอนแล้วนอนแล้วก็มืดแน่มืดแน่มืดแน่ต้องมืดต้องมืดนั่นว่าเอง อ้าว นอนแน่นอนแน่ว้าย อุ้ยอุ้ย เอาเรียนหัวแต่นอนเสร็จก็เรียนซะแล้ว โอ้เรียนเรียนเอาเอาเรียนเอาเอา เอาเอา โอ้โหเป๋แมวเป๋แมว เป๋แมวเป๋แมวนอนสบายเลยทีเดียว <laughs> เป๋แมวนอนสบายนอนสบายเลยทีเดียวอุ้ยอุ้ยไม่ให้จับอ่ะอุ้ยอย่ามานั่งโอ้ยอย่าอย่าโอ้ต่อสั่งแท้ ว้าสามสี่ ใช่ไหมสามสี่เอาใครล่ะเนี่ย อุ้ยคือนอนจังสิ อ้า เบิ่งนอนแมวเบิ่งนอนแมว